วิธีการใช้เครื่องเคลือบร้อนนะคะ อันดับแรกเราก็จะเปิดปุ่มขึ้นไปทุกปุ่มก่อนนะคะ แล้วก็ปรับอุณหภูมิองศา ก็ให้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ อันดับแรกก่อนที่มันจะพร้อมใช้ก็ปรับเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ก่อนค่ะ แล้วก็
จะใส่เสียง
มาใส่เคลือบร้อนนะคะ ถ้าเป็นอันนี้นุ่นปริ้นจากกระดาษ ธรรมดา เอ สี่ เจ็ดสิบ แกรมธรรมดา ก็ปริ้นแล้วก็เอาใส่เข้าไปในเคลือบร้อน ใส่แล้วก็จัดระยะ ขอบอะค่ะ ให้มันเสมอกัน แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามันไม่เสมอก็มากรีดทีหลังได้ค่ะ กรีดทิ้งทีหลังได้ เราจะทิ้งไว้ สิบ นาทีนะคะ พออุณหภูมิเริ่มได้ที่แล้วมันจะขึ้น Ready สีเขียวอะค่ะ ก็อันนี้เดี๋ยวนุ่นปรับเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ ก่อน เพราะว่าเราใช้กระดาษบางค่ะ พอเราได้อุณหภูมิที่พร้อมแล้วขึ้น Ready สีเขียวแล้วนะคะ เราก็จะเอาเคลือบที่เราได้ใส่กระดาษไว้มาเข้าเครื่องนะคะ เอาด้านที่ซีลไว้แล้วปิดไว้แล้วเข้านะคะ อีกด้านหนึ่งมันจะเป็นแบบเปิดยังไม่ได้ซีลค่ะ ก็ตอนเอาเข้าไปก็ใช้มือพยุงประคองกับเคลือบไว้เพราะว่ามันอ่อน เดี๋ยวมันจะเป็นรอยอะค่ะ พอกระดาษเริ่มออกมาแล้วนะคะ เราก็จะเอามือจับ อีกด้านหนึ่งที่มันกำลังออกมาค่ะ พอเราเคลือบเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดสวิตช์ทุกปุ่มค่ะ ให้ไฟดับนะคะ แล้วก็ถอดปลั๊ก